นะจ๊ะ แม่ลีโอ้เพิ่นตอบกลับอัน สวัสดีค่ะพ่อสนันคุณแม่บุญมีแล้วก็สวัสดีค่ะ คุณยายเขียน ส่งกำลังใจจ้า ขอบคุณหลาย ๆ เนาะขอบคุณมากมายที่เข้ามา เข้ามาให้กำลังใจ <laughs> ขอตัวก่อนจ้า จ้า ขอบคุณนะจ้า คุณหนูแดงมา เราเป็นคนร่วมกันเนาะ มันเป็นประเภทเดียวกันเนาะแม่นบ่ คนเหมือนกันจั่งซี้นะ เราก็ ได้ สี่โล สี่โลสี่ คุณแม่ ยายน้องไออุ่น <coughs> ยายอ่านบ่ทันแม่พ่อเอ้ย ยายเพิ่นเป็นคนเว้าช้า ตัวน้อย <laughs> เดี๋ยวก็บินมาดอกผีเสื้อตัวน้อยหั้น บ่ต้องเป็น วันนี้เหมือนกันนะครับ คุณพ่อสนั่น <laughs> เพิ่นขอบคุณแม่เขียนครับ ขอตัวนะครับ ลูกทำงานอยู่ครับแม่ แคทนั่นบ่ คันยายอ่านบ่ถูกก็ก็ขอโทษหลาย ๆ เด้อ ขอโทษถ้ามันบ่ถูกเนาะ ก็สร้างเนาะ เพิ่นก็นำ นำพัฒนานำปรับปรุงให้เราได้อยู่สบายเนาะ จ้ากำลังนั่งกินอยู่พอดี โอ้ นะจ๊ะ คุณจิรนันท์คุณ คุณเรา คนเรานะแคทเออคนนะแคทเออเรานะ <laughs> ใครนี่บ่บ่ไอปานใด คุณก็ทักทายเพื่อนทุกคน เพื่อนทุกคนก็ดีดีมีแต่ผู้ดีๆเด้อเขาเจ้าก็ทักทายเราดี เป็นเพื่อนเป็นไมตรีกับเรา ยายไปไปเที่ยวงานหลายยายก็เป็นหวัด <laughs> มื้อวานนี้ไอไอเดะมื้อนี้ไข้แหน่แล้ว ลาวบ่มาดนเนาะ คุณหนูแดง สวัสดีจ้า คุณหนูแดง หนูแดง มาทักทายยายเนาะ เพราะว่าเราก็แบ่งเวลาให้เพื่อนเนาะ สวัสดีค่ะคุณ คุณภาษาอังกฤษ <laughs> เออบ่แม่นว่าบ่บ่รู้บ่สะดุ้งเดะ ที่จริงมันก็ มันรู้ไว้แล้วแต่ก็ขอบคุณหลายๆเนาะ ขอบคุณมากเลยที่เป็นกำลังใจให้ อันคันเห็นเพื่อนเพื่อนพ้องก็ดีใจเดะเนาะ คนเคยมาเว้ามาคุยนำกันคันเห็นก็ดีใจโลด ทักทาย อัน ทักทายพ่อสนั่นเนาะสวัสดีค่ะพ่อสนั่นแล้วว่า พ่อสนั่น สวัสดีครับ <coughs> คุณอุ เนาะ ยังหลายเดะ ยังหลายอยู่ ยังหลายเวลา อันลูกก็แนะนำอยู่ลูกจอยก็แนะนำแต่ว่ามันบ่จือเนาะ คุณสำรอง อันเจ้าของบ้านก็ยาย ยายเขียนเป็นคนบึงกาฬจ้าอยู่พรเจริญ
พี่
พี่เออพี่เสื้อตัวน้อยแล้ว
อืม
ก็คิด คุณที่เธอชอบตอบกับบุญ
พอดีข่อยกำลังสินอน
มี
เสียงรถลงไป ลงไปเสียว
คิด คิดถึง หลายๆเด้อคุณอุทัย เพิ่มพลังบวกค่ะ คุณคุณ แคทนั่นบ่ คันยายอ่านบ่ถูกก็ก็ขอโทษหลายๆเด้อขอโทษถ้ามันบ่ถูกเนาะ มีก็ ตอบกลับ คนที่เธอชอบสวัสดี <laughs> เราเคยว่าเอ่ยคนละเอ่ยนำเรา สวัสดีค่ะคุณที่เธอชอบมั้ง <laughs> มันเป็น จังหวัดน้อยนะ <laughs> จังหวัดตังใหม่เนาะ จังหวัดลูกหล้าหมู่ คุยไปอันนี้นำเพิ่น
มันเป็นแพเลย แม่สอนว่ามันลงไปรอเบิ่งแล้วมันสิไปเดือนออกมันโทรมาแม่มัน
อืมคันบางทีเขาบ่เมือเราบ่ได้เมือ <laughs> ก็ว่าบ่ได้ก็เลยว่าเบิ่งก่อน สวัสดี ค่ะพ่อสนั่นคุณแม่บุญมีแล้วก็ แล้วก็ทักทายเนาะทักทายคุณภาษาอังกฤษ <laughs> มันก็บอกยายได้ว่าให้ตัดต่อภาพอืมยายก็ยังเฮ็ดเฮ็ดบ่เป็นตัดต่อภาพยังบ่ทันลองอยู่เดะ บัดนี้ ไป บ่แม่นหยังดอกคันผิดหวังมันจะเสียใจ <laughs> คือยายบ่เสียใจเด้อยายหัว ส่งบ่มา มื้ออิหยัง ยามหาช่องทางเนาะ ที่มันจะขึ้นเร็ว ก็ว่าบ่ได้ล่ะ คือภูเขาอันนี้กว่าเราจั่งซี้เขาก็ เพื่อนเพื่อนมาส่งกำลังใจให้เยอะจ้า อันบ่แม่นความเก่งเดะ ความ สวัสดีนะจ้า สวัสดีจ้า ขอบคุณนะคะ แวะมาทักทาย
ทางอันไฟพวกนี้ฮี่ฮี่
ไปเว้าให้เบิ่งน่ะแหม <laughs> หนูแดงตอบกลับ คุณแม่สำรอง ส คือมันมันอยู่ไกลอยู่แต่ก็คืออยู่ไกลนะ คือได้มีสายสัมพันธ์กันได้เว้าได้จา อันคันเห็นเพื่อนเพื่อนพ้องก็ดีใจเดะเนาะ คนเคยมาเว้ามาคุยนำกันคันเห็นก็ดีใจโลด ทักทายเก็บเห็ด สวัสดีเพื่อนเพื่อนทุกคนที่อยู่รอบห้องจ้า ก็ขอบคุณหลายๆ คุณแม่น้อย ตอนเที่ยง คุณแม่น้อยตอนเที่ยง อ๋อ คุณแม่น้อยตอน ก็เคยมีหมู่อยู่ชัยภูมิเนาะ ก็มีหมู่ฮักหมู่แพง ก็ทักทายเพื่อนทุกคน เพื่อนทุกคนก็ดีดี มีแต่ผู้ดีดีเด้อ เขาเจ้าก็ทักทายเราดี เป็นเพื่อนเป็นไมตรีกับเรา คุณคุณรุสุคนก็บ่ค่อยเห็นเลาเห็นเลาจักคลิป เพราะฉะนั้นเนาะ จักแม่นผู้ใดแหน่บุ มันที่เราบ่รู้ก็หลายเนาะ บัดนี้ อั่น คลิปที่ อั่น ถอยมาก็ถอยนำกันเลย <laughs> เพราะว่า อั่น คันมื้อใดสิ
พี่
พี่เอ๋อผีเสื้อตัวน้อยแล้ววะ
อืม
ก็คิดก่อนหมู่ เข้าโรงเรียนนั่นบ่ทันจักเทื่อ <laughs> ก็ว่า ตอบกลับคุณ คุณยายตอบกลับสนั่นสวัสดีค่ะ คุณสนั่นตอบกลับสวัสสวัสดีครับ คุณพ่อสนั่นแล้วก็สวัสดีครับ คุณแม่ ก็ทักทายกันเนาะ ทักทายหากันตลอด
เออ
ทาง
แต่ว่าขี้ไส้เดือนมันมามันบ่มีแล้วมันมาเลาะมัน
ไสล่ะเนาะทางที่เราอันนี้เนาะเป็นหยังคือบ่เห็นเพิ่นจั่งใด เราก็ต้องไปหาเพิ่นก่อนเนาะ
เมื่อคืนมันออกเลาะแรงนะที่เขาแรงมา
ห้ามื้อเนาะ แข่งกันสิบห้ามื้อ แต่วันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งฮอดสิบห้านี้ ยายมามาเว้ามาคุยนำใจให้ยายเนาะ ยายก็ เว้าคุยอยู่ อยู่เขตบึงกาฬ แดง คุณเรา นาแคทแล้วก็ทักทายหนูแดงเนาะ คนที่เธอชอบมั่ง ลืมนะจ๊ะคุณแม่ โอ้ถ้าจะไปให้โทรบอกบ่ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง เนาะ บ่ทันได้เฮ็ดหลาย <laughs> เปิดของเดียว พอพอได้อั่นค่าขนม หนูแดงหนูแดง ทักทายค่ะ คุณหนูแดง อันคุณหนูแดง ผู้อ่านภาษาอังกฤษ เห็นบ่เห็นยายก็คิดเดะ บ่เห็นเพื่อนที่เคยมาจั่งซี้ก็คิดว่า เออเพิ่นเป็นจั่งใดเพิ่นคือบ่ได้มาน้อเนาะ ก็คิด ใจน้องไออุ่น สวัสดีจ้า สวัสสวัสดีนะคะ แม่เขียน ขอบคุณ นางเอก ลูกสวยไหม ครับแม่ ผีเสื้อตัวน้อย สวย